มายแอนนัท
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้นะบันนี่กับชายก็จะมาทำคอนเทนต์เมื่อบันนี่กลายเป็นโทมัส บันนี่เป็นโทมัส ดิ้ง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 
ว้าว แล้วบันนี่เธอเป็นโทมัส
เป็นไงล่ะ
เธอมีความพิเศษยังไงไหมน่ะ
ทำลายล้าง
เธอมีความพิเศษในการทำลายล้างเหรอ งั้นอย่างนี้ฉันว่านะ
ใช่
ถ้าเธอเป็นตัวทำลายล้าง ฉันก็จะเป็นตัวป้องกัน จะเป็นตัวสร้างให้มันปลอดภัยน่ะ
นี่บันนี่เป็นโทมัส
เฮ้ย บันนี่เธออยู่ในโทมัส โอ้
ฮ่าไงล่ะทุกคนวันนี้นะบันนี่จะให้ชายเกิลไปสร้างตึกสูง แล้วบันนี่จะกลายเป็นโทมัส ดูซิว่าตึกสูงของชายเกิลจะป้องกันโทมัสบันนี่ได้หรือเปล่า ใครเชียร์โทมัสบันนี่กดหนึ่งใครเชียร์ชายเกิลกดสองถ้าอยากรู้แล้วว่าตึกของชายเกิลจะทนทานโทมัสบันนี่ได้หรือเปล่าก็ไปดูกันเลยจ้า แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดไลค์กดแชร์กดกันไปกันเลย
เย้ นี่บันนี่ ตอนนี้ฉันได้สร้างตึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครอยากเห็นบ้างอย่าลืมกดไลค์มาด้วยนะ
โอ้ยชายเกิลคิดว่าตึกแค่นี้จะอยู่เหรอ บันนี่เป็นโทมัสเลยนะ บันนี่ขึ้นไปขับโทมัสนี่ปุ้นๆแบบนี้เลยชายเกิล ปุ้นเห็นไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเธอจะควบคุมโทมัสเหรอ ฉันว่านะ เธอควบคุมโทมัสแต่เธอก็คงจัดการอะไรไม่ได้เท่าไหร่หรอก เพราะตึกของฉันแข็งแรงเออเออเออ
นี่แน่ ไงล่ะ เจอบันนี่เข้าไปอ่ะเป็นไงชายเกิลพร้อมหรือยังล่ะ มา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 
เฮ้ย
นี่นี่นี่
โอ้ นี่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 โอ้โอ้โอ้
นี่มาดิมาดิ กระแทกกระแทก
โอ้ยเฮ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 ้ยฉันว่านะ ฉันหนีขึ้นตึกก่อนดีกว่า ตึกของฉันมันแข็งแรงมากนะบอกเลย โอ้ย
นี่แน่
เอิ่ม
<laughs> ช่วยส่ง ไปเลยฉันก็ไปรอบนตึกเลย
ฮ่าฮ่าบันนี่ ตอนนี้ฉันอยู่บนตึกสูงแล้ว ตึกสูงและลิ้วลิ้วลิ้วเลยแหละ
งั้นมาดูกันว่าบันนี่จะทำลายล้างตึกชายเกิลได้หรือเปล่า เพราะแล้วนะบันนี่จะเริ่มแล้วนะทุกคน
มาสิ มาสิ ฉันไม่กลัวหรอกเพราะตึกฉันแข็งแรง
กระแทกไปเลย
<laughs> ไม่เห็นกระทบกระเทือนใดๆเลยโอ้โอ้
กระแทกกระแทก กระแทกนี่แน่
โอ้บันนี่ว้าย แผ่นรองฉันไปแล้ว บันนี่เธอตัวเท่ามดเมื่อเทียบกับตึกของฉันน่ะ
แข็งใช้ได้
บันนี่โทรมาฉันว่าเธอทำอะไรไม่ได้แน่นอน <laughs> ฮ่าฮ่า โอ้นี่บันนี่ทำไมเธอกระโดดสูงจังน่ะ
ธรรมดาอยู่แล้วชายเกิล
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ย เออเออโครงสร้างฐานตึกฉันหายไปไหนเนี่ย
ชายเกิลลงมาเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวฉันจะจัดการเธอเอง
โอ้ยตึกนี้มันขี้โกงนี่ชายเกิล
ทีนี้ก็เป็นตาของฉันแล้วแหละ <laughs> ฮึบ
ตึกนี้มันขี้โกงบันนี่ทำอะไรตึกนี้ไม่ได้เลยยอมแพ้
ฮ่างั้นตอนนี้ฉันได้คะแนนไปหนึ่งต่อศูนย์แล้วนะบันนี่ ฮ่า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  ทีนี้เธอเสร็จฉันแหละ คือคือเป็นบันนี่โทมัสติดไฟไป่แล้ว
ไม <laughs>
อ้าว อี แดนที่ตึกใหม่ของชายเกิลเองเป็นตึกสูงละลิ่วละฟ้าเลยละบอกเลยสูงกว่ารอบที่แล้วอีกขนาดตึกรอบที่แล้วบันนี่โทมัสเธอยังทำอะไรไม่ได้มาดูตึกรอบนี้เธอก็ต้องทำอะไรไม่ได้เหมือนกันฮ่าฮ่าตอนนี้นะ
ไทเกอร์เธออย่าดูถูกโทมัสบันนี่อย่างฉันนะนะโทมัสเนาะเนาะเนาะ
ตอนนี้นะฉันคะแนนนำไปหนึ่งต่อศูนย์แล้ว
โอ้ยยอมก็ได้ชายเกิลตึกนี้ทำจากอะไรจากเหล็กแน่เลยโอ้โหดูจากรากฐานแล้วโอ้ยยึดสลิงด้วย
ใช
ว้ายตาย่แล้วอย่างนี้โทมัสจะชนะได้ยังไงเนี่ยทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้โทมัสบันนี่หน่อยสิ นะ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 
ตึก ใช่ใช่กดไลค์เป็นกำลังใจให้โทมัสบันนี่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยถ้ากดไลค์กดหนึ่งให้ชายเกิลก็ได้แล้วกดสองให้บันนี่น่ะนี่นี่ดูสิโครงสร้างอ่ะ
ชายเกิลว่าแต่เธอจะขึ้นตึกนี้ยังไงเนี่ย
ฉันก็ไต่สลิงไปยังไงล่ะ
โครงสร้างเป็นเหล็กหมดเลยแฮะ
นี่
ว้าชายเกิลเธอคิดว่าตึกนี้จะเอาอยู่เหรอโทมัสบันนี่ต้องชนะอย่างแน่นอนเลยนะ
ไม่มีทางหรอกโครงสร้างตึกฉันแข็งแรงขนาดนี้เป็นเหล็กกล้าหนาหลายชั้นเลยนะบอกเลย
โอ้ฉันไม่เชื่อหรอกชายเกิลแน่จริงก็เรามาประลองกันเลยไหมเดี๋ยวโทมัสบันนี่จะจัดการเอง
โอ้ยคอยดูเลยละกันรอบนี้ฉันจะคะแนนนำเป็นสองต่อศูนย์เลยแหละ
จะคะแนนนำและลิ้วโทมัสบันนี่ได้ยังไง
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาเจอกันเลย
เจอกันเลยจะคอยดูว่าเธอจะจัดการฉันได้หรือเปล่าฮ่าเจ้าโทมัสบันนี่นี่ทุกคนตอนนี้ชายเขาอยู่บนยอดตึกแล้วอุ้ยมันสันสูงเสียวมากเลยนะ
โอ้
แทบจะเรียกได้ว่าตึกร้อยเมตรเลยนะ
ถ้าแจ็คเกอร์พร้อมแล้วโทมัสบันนี่จะทำงานแล้วนะ
ฉันว่า
เตรียมพุ่งชน
นะ เออมาเลยมาเลยมาเลย ค่ะ เธอคงเตรียมตัวไม่ถูกละสิเจ้าโทมัสบันนี่
ก็มันอยู่สูงเกินไปนี่ชายเกิล ตายเถอะต้องเริ่มจากตรงไหนเนี่ย
ฮ่าฉันให้เวลาเธอคิดก่อนเลยเพราะยังไงตึกของฉันก็ไม่เป็นไรฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้มันแล้วพุ่งชนเลยไป
ใช่มาสิมาสิมาสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยตึกเอียงตึกเอียง่
อ่ะ นี่แน่ นี่แน
เอ้ยตึกเอียงเอียง
ชนเลย
เอียงเอียงเอียงโอ้ไม่โอ้ไม่
ว้า
ฉันก็ตกตึกฉันก็ตกตึกฉันก็ตกตึกโอ้โอ้โอ้ตายแล้ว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 
จงล้มจงล้ม เอ้ย จะก็ตกตึกจะก็ตกตึก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
พุ่งชนมาชายก็เลยพุ่งชนชายก็เลย
ยหนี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 ก่อนหนีก่อนว้ายโอ้ย
มาสิ มาสิ หนีไปไหนจะหนีไปไหน เอ้ยเชคเกิลหายเชคเกิลหาย
ชายก็จัดการถล่มบันนี่อยู่ในตึกบันนี่โทมัสอยู่ในตึกอยู่ไหนใช่ เมื่อกี้บันนี่โทมัสชนตึกจนชายเขาล่วงลงมาเลยน่ะฉันก็ต้องจัดการเฮ้ยเฮ้ยฉันก็ต้องจัดการเอ้ยนี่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 เฮ
เอ้ย ทิปทิป้ทิป
ยเฮ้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 ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
มานี่เดี๋ยวนี้นะอย่า
เย้ ยโอ้ไม่
จัด
โอ้
ดีกว่านี่แน่
บันนี่เธอจัดการจุดยุทธศาสตร์ของตึกฉันแบบนี้ได้ยังไงเธอทำตึกเอียงและทำฉันร่วงลงมาเลยนะ
ก็ตึกมันไม่มั่นคงในชายเกิลต้องเจอบันนี่นี่แหละ
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ตึกมันยังไม่พังฉันจะขึ้นไปอยู่บนตึกอีกรอบแล้วเดี๋ยวคอยดูเลยว่ารอบนี้ฉันจะจับให้มั่นและไม่หล่นลงมาอย่างแน่นอนโอ้ยบันนี่ตึกฉันเอียงนะโทมัสยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะฉันหล่นลงมาแล้วนะหมดกันแล้วตึกของฉันรอบนี้ฉันจะจับให้มั่นและไม่หล่นลงมาอย่างแน่นอนฉันว่าฉันว่าฉันว่าฉันต้องหาตึกใหม่แล้วแหละสงสัยตอนนี้โทมัสบันนี่ไม่อยู่แล้วแต่เหลือแค่โทมัสอย่างเดียวนะ
ทำไมโทมัสบันนี่ยังไม่อยู่ก็บันนี่อยู่นี่ไงว้ากระโดดสูง
บางทีตึกที่สูงเกินไปมันอาจจะไม่มั่นคงใช้ก็ลดระดับความสูงลงมาหน่อยแต่ว่ารอบนี้มั่นคงแน่นอนเลยแหละโทมัสบันนี่ไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆแล้วแหละรอบที่แล้วชายก็อาจจะผิดพลาดไปตอนนี้คือชายก็ได้มาหนึ่งต่อหนึ่งคะแนนเทียบเท่ากับบันนี่รอบนี้ชายก็จะตีคะแนนตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อหนึ่งตอนจบชายก็ต้องชนะโทมัสบันนี่อย่างแน่นอน ฮ่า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 
เป็นไปไม่ได้ชายเกิลนอกจากโทมัสเดี๋ยวมันจะขี่โทมัสทำลายล้างตึกหลังนั้นให้หมดเลย ย่า หัวเราะแบบจอมมารร้าย
คือไม่มีทางหรอกเดี๋ยวชายก็จะพาทุกคนไปดูบ้านตึกหลังนี้ของชายเก้าก่อน
อ่ะบันนี่อยากไปทัวร์ด้วยอ่ะไปด้วยได้ปะ
เอ้ยมาสิมาสิ
เฮ้ไปสืบความลับไปสืบความลับ
เฮ้ย
นี่เนี่ยเปิดประตูเข้ามาแล้วไปสืบความลับ
เออ เอ้ย นี่เธอมันเป็นเสียงจอมมารร้ายจริงๆเลยนะ
มาสืบความลับมาสืบความลับ โอ้โหมีลิฟต์ตรงนี้เราต้องทำลายทางเข้าก่อนอันดับแรก
โอ้บันนี่เธอจัดการไม่ได้หรอกจากที่เธอลองตีเมื่อกี้มันก็มีความแข็งแรงสูงมากเลยนะ
แต่ก็จะอย่าพูดมั่วๆนะบันนี่ทำลายล้างได้อยู่แล้วนี่ไงที่ทำจากหนังสือพิมพ์เนี่ย
มันเป็นแค่หนังสือพิมพ์ปลอมๆต่างหากเห็นไหม
ตายแล้วไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ซื้อบ้านละสิชายเกิลโอ้โหนี่มันห้องควบคุมใหญ่ บันนี่จะพังห้องนี้ให้สิ้นซากเลยส่วนนี้เป็นห้องนอนใช่ไหมโอ้ชายเกิล บันนี่รู้วิธีการทำลายล้างนะบันนี่กลับออกไปข้างนอกก่อนนะ
เฮ้ยเธอทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะโครงสร้างตึกมันแข็งแรงขนาดนี้นะ
ใครจะไปรู้ละชายเกิล
เฮ้ย
พร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วฉันไม่กลัวเธอหรอกเจ้าโทมัสบันนี่
เริ่มจากทำลายล้างทางเข้าก่อนเลย
เฮ้ย
ย่า
เฮ้ยฮ่าเออโอ้
ทำลายล้างทางเข้านี่ไงทำลายล้างทางเข้า
โอ้บันนี่ฉันไม่น่าให้เธอมาดูจุดยุทธศาสตร์ของฉันเลยนะ
ทางเข้าต้องพัง ทางเข้าต้องพังไปก่อนเอื้อ
อุ้ย
พังเสาให้หมดพังเสาให้หมดพังเสาให้หมด
โอ๊ย เออเออเออ
พังเสาให้หมดจะตกลงมาไหมอ้าวไม่ตกแฮะ
บ้านฉันลอยได้เหรอเนี่ยฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เอ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมถึงไม่ตกเห
โอ้ฉันว่าแล้วฉันมีแววที่จะชนะสูงมากอีกแล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไรงั้นกระโดดสูงละกัน
เฮ้ย
ยาย
เออเออเออ
ชายเกิลลงมาเดี๋ยวนี้นะ
ใช
ทำไง่ดีทำไงดี
ถึงเวลาที่ฉันจะได้จัดการเธอแล้วเพราะเธอจัดการฉันจัดการฉันไม่ได้เยอะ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 
ทำไงดี กระโดดสูง สูง ไงล่ะชายเกิลเจอบันนี่กระโดดสูงไปน่ะ
เออแบบนี้ฉันเกือบจะชนะอยู่แล้วเชียวนะ
ไม่ชนะบันนี่หรอกโทมัสบันนี่ต้องเป็นที่หนึ่ง